เคารพกระผม นายณภัทร เถาอั้น ประธานนักเรียนโรงเรียนจรัสพิชากร ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะ
ธงโรงเรียนนะครับนายทิปไตยดำขำมสองทับห้า และตามมาด้วยคทากรประจำพรรคสีนะครับคทากรประจำพรรคสีของเรานะครับ มากๆเลยครับคนที่คุมมาช่วยให้ดีดหน่อยนะครับ และตามมาด้วยขบวนนางฟ้านางสวรรค์บนเขาไกรลาศของพรรคสีชมพูคุมม้าครับช่วยทำม้าให้ดีดแรงๆหน่อยได้ไหมครับแบบขึ้นลอยไปสองเมตรนะครับผมอ่า ช่วยหน่อยนะครับถ้ากรุณาจะใส่ซองเพิ่มอีกห้าร้อยบาทเลยนะครับตรงนี้บอกแล้วนะครับ ขวัญใจสีของสีชมพูครับขวัญใจสีนะครับผู้ถือป้ายนางสาวกนกวรรณจันทรโชตะขวัญใจสีนายธีรพัฒน์สุวรรณเกตและนางสาวกนกวรรณรินทิจักรครับเทพ สรณไกรครับ สวยงามเลยครับต่อด้วยคทากรประจำพรรคสีของพรรคสีเขียวจำนวนหกคนนะครับและเป็นป้ายคอนเซ็ปต์ของพรรคสีเขียวครับป้ายหิมพานต์สุขสันต์ครับ เป็นป่าครับแต่ในที่นี้ตีความเป็นป่าหิมพานต์และเหล่ากินนรีพรรคสีควันสีออกมาแล้วครับตบมือให้กับขวัญใจสีจากพรรคสีเขียวด้วยครับนายเจษฎาสิริรัตน์ครับ อ่า นกเงือกของเราไอยะไอยะนะครับมีการยกย้ายสายท่านะครับอ่ายกย้ายสายท่านะครับนี่ครับมาแล้วครับขวัญใจสีพรรคสีเขียวครับ อ่า โอ้ รู้จักแก้ปัญหาได้ดีมากลูกเมื่อขวัญเข้าหน้าเราต้องเป่าออกไปลูกเออนะครับขวัญใจสีพรรคสีเขียวครับนายเจษฎาสิริรัตน์ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขวัญใจสีด้วยนะครับชุดนกเงือกของเราครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของป่านครศรีธรรมราชด้วยนะครับ ตามมาด้วยเชียร์ลีดเดอร์พรรคสีเขียวครับวันนี้ เราถอนขนนกกระจอกเทศไปสามตัวนะครับสำหรับปักเป็นป้ายสัตว์สงวนนะครับ มากมายแล้วครับเป็นป้ายสัตว์สงวนนะครับควายป่าเลียงผาสมเสร็จนะครับสมันนะครับ ครูปรีนะครับกวางผาเก้งหม้อนะครับแร่ กระสู้นะครับแล้วก็ป้ายนักกีฬาครับ และต่อด้วยขบวนของกองเชียร์พรรคสีเขียวครับ ชุดก็จะมีลวดลายของความเป็นรวงข้าวอยู่บริเวณชุดนะครับเป็นการปักชุดครับแล้วต่อด้วยธงประจำพรรคสีนะครับของพรรคสีเหลืองครับป้ายคอนเซปต์ครับสวัสดิ์ขบวนพรรคสุดท้ายครับคอนเซปต์ทะเลครับพรรคฟ้าชัยสีฟ้าครับ นี่นะครับที่เป็นสะเก็ดบริเวณชุดของผู้ถือป้ายพรรคสีฟ้าก็อาจจะเป็นเกลียวคลื่นที่ล้อกับแสงแดดได้นะครับก็จะมีความแวววาวระยับนะครับนี้นะครับ ปัจจัยสีนายชนวีกระจ่างโลกนะครับ ผู้นำเชียร์หรือเชียร์ลีดเดอร์ของเรานะครับผู้นำเชียร์หรือเชียร์